งานนี้นะคะแฟนๆย้อนรอยกิจกรรมโซเชียลเก่าของแบมแบมGOT7 เผยให้เห็นว่าเขาเป็น fanboy ตัวยงของเทยอนแห่งวง Girls' Generation แบมแบมเนี่ยเป็นแฟนของเทยอนตั้งแต่ก่อนที่เขาจะได้เดบิวต์ในฐานะไอดอลเคป๊อปในช่วงนั้นเขาถูกจับตาได้ว่าได้เข้าร่วมงาน fansign ของเทยอนตอนที่เขายังเป็นเด็กฝึกหัดอยู่และพวกเขาสัญญาว่าจะพบกันอีกครั้งบนเวทีแบมแบมพิสูจน์สถานะแฟนคลับของเขาจริงๆด้วยการเปลี่ยนประวัติอินสตาแกรมของเขาอย่างต่อเนื่องและแน่นอนว่าเมื่อเจสันหวังเพื่อนสมาชิกGOT7โพสต์เซลฟี่กับเทยอนและยงฮวาแบมแบมก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วยอีโมจิที่กำลังร้องไห้เรียกว่างานนี้นะคะหนุ่มแบมแบมเสียดายมากๆที่ไม่ได้ร่วมเฟรมกับเทยอนนั่นเอง